โอเคโย สวัสดีครับผมต้า Channel วันนี้อยู่ในเกม Minecraft Project Edition โอเคขอพูดอะไรอย่างหนึ่งเลย ขออภัยนะผมอัดไปแล้วแต่ไฟล์มันเสีย ขออภัยเลยนะครับ ก็คือผมสร้างบ้านมานิดหน่อยแล้วครับเนี่ย ผมสร้างมานิดหน่อยแล้ว แต่มันเสียหมดเลยอ่ะ ขออภัยเลยนะผมสร้างมานิดหน่อยแล้ว ไฟล์มันหายอ่ะ มืดพอดีเลย เราสร้างบ้านสร้างอยู่นะไม่ว่าจะสร้างชั้นสองให้อะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงสร้างอยู่อะ ที่มันเสียขออภัยมากเลย โอเค เรามานอนในหวาเปิดมานอนเลย เอาละ เราไปสร้างบ้านชั้นสองเลยครับ ไม่รู้เธอจานแหลกขึ้นมายังไงฮะ เห็นว่าซอมบี้มันดำน้ำอยู่ โอเค ไม้ เหลือ9อันใช้ทำได้ครับ ออกมาแล้วที่หนึ่งบอกเด48ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยว จะพูดอีกรอบหนึ่งคือขออภัยอะ ที่บอกวางแผนจะเป็นทำเป็นหอคอยอะ ตอนเรากินเนื้อก่อน เดี๋ยวกิน ตาย ตายแน่ๆเรา ไม่ละเรื่องแค่นี้ไม่ตายละ ทีเราจะเห็น creeper 1ตัว2ตัว3ตัว เยอะ อยากจะสลาย ยิงไก่ สิ โอเคครับ ตอนแรกผมจะวาดเป็นบล็อกแบบนี้อะสี่เหลี่ยมมันมีรูอยู่ ผมดูว่าเท่ดี โอเค นี่แหละ โอเคตอนนี้เราออกไปหาทรายก่อนจำเป็นต้องมีทราย จะลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องทำเป็นบันไดขึ้นแล้วอันนี้ ลงไปครับ มันจะสลาย ไปภายในริบตา เมื่ออื่นมีคนเดินเข้ามา เฮ้ยลองเพลงทำไมเรา ดัน ทำโชเวล เอาไปสโตนโชเอาไปหาทรายนะ เสียงเป้าไว้ครับเจ shovel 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 ไปทำจะจดเราต้องใช้ทรายในการทำนะครับ เอาไปเผากับถ่านหิน เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวแล้วแต่ฉันใช้เตาเผาอะ โอ้เดี๋ยวสำรวจไปด้วยแหละซอมบี้มีซอมบี้มาตาย ภาคนี้ซอมบี้มันตายแล้วเป็นขนนกอยู่อะ ภาคไหนรู้มันเป็นภาคเนื้อแล้ว เราเดินแลนบิดน้ำ ในเราโดนแลนบิดน้ำ โอ้โดนแลนบิดน้ำ สาระโรบาบิดา เมื่ออื่นเดินเข้ามา เจคนนก รู้พอหรือเปล่าถูกไปก่อน ไม่อยากจะใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ที่มันเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้ชอบเธอมันเป็นไปไม่ได้ อะไร รอแรกนี่ <laughs> โอ้ย เด็กขึ้นมาเลยนะ แล้วไฟล์เก่าหายผมไปรีเซ็ตเครื่องมา เจไฟล์มันไฟล์เสียไปหนึ่งไฟล์ไฟล์มันผมเอาไฟล์ไป reset นะ คือผม restart เครื่องคือเอาแบบ คือเป็นปรับเป็นท่าเริ่มต้นคือแบบเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่อะเป็นแบบมาใหม่เลยลบไฟล์หมดเลย ผมจะคิดว่าไฟล์มันอยู่อะแต่ไฟล์มันไม่อยู่อะไฟล์ผมอุตส่าห์ save ไว้ใน SD card แล้ว มันยังหายไปเลยอะผมเผลอไปกดโดนลบแน่เลย แล้วต้องอาบไหนแต่โชคดีที่ไฟล์เกมมันอยู่อะผมได้สำรองทั้งหมดมาพอดีเลย โอเคที่บ่อน้ำ เราทำเป็นแบบ เหมือนอันนี้ เป็นปราสาทใหญ่ๆอะ ไม่รู้มันเท่าบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวใช้ไปก่อน ที่เราจะไม่สิ้นเปลืองถ่านนะ ถ่านเราเหลือแล้วละ เหลือ10ก้อน โอ้โหไม่ได้ละ ต้องประหยัดถ่านมาแล้วครับ 10 10 เป็น20ต่อไปเราไปต่อเติมกัน เดี๋ยว เราไม่ทำเป็นบันไดอ่ะเดี๋ยวเราทำบันไดอาทิตย์อ่ะ โอเคนี่เราสร้างมาเลยอะเท เอาไปล่า monster ดีกว่า ไปเชียร์พวก creeper อะ ท้ายฟันสลายพายไปในพริบตา แต่เห็น creeper เดินเข้ามา มันต้องชิบหายแล้วที่มันเจอเอง แต่อะไรเราเนี่ย creeper มาแล้ว creeper อย่า เอ้ย โอ้โห ช่วงที่ใต้ช่วงที่น้ำอะ ช่วงที่ไปเราได้ damage น้อย จะสาดดำใต้น้ำไม่ยังโดนสะเก็ดเลยเนี่ย สะเก็ดระเบิดที่ปื้อ มีเดินเข้ามา เอาสายบุแหละ โอ้ย โอ้ นี่เรามาโชว์แป๊ดแล้วนี่จะอูดแล้วไม่เป็นไรอะโรโบ จำได้ว่าตอนนี้มันมีเรียกว่าอะไรอะมี dungeon อยู่เอ้ยมีถ้ำอยู่ นี่เนี่ย เขียน spider เฮ้ยโอ้โห สวรรค์ชั้นเจ็ด เฮ้ยไปประหยัดไปก่อน เจอฐานด้วย โอ้โหลุยเหมือนลุยถ้ำเจอฐานด้วยโชคดีไปไหนอะ จะเรียกว่าโชคดีดีไหมเนี่ย โชคร้าย ตายฟันต่อสลายไปในพริบตา เมื่อแม่อื่นเดินเข้ามา จับมือจากไป อุ้ย เวลา พับไฟแป๊บ ปั๊บได้สองอันเนี่ยตัวผิด ร้ายฟันมันสลายไปหมด เราร้อนอะไรไม่รู้เลย ผมทำให้ตัวสไปเดอร์ตอนเช้ามันไม่ตีเราแน่ๆแต่ในถ้ำไม่รู้ว่าแน่ใจเปล่า ผมเจอเหล็กแล้ว เดี๋ยวเราเจอฐานได้เอาฐานไปใช้ อุ้ย โอ้ยยาฐานอ้ว ฐานอ้วฐานอ้วเอาหมดโอ้โหเยอะ เฮ้ยเอ้ย โอ้ พระเจ้า โอชิส ออกไปได้ ออก